ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Manee Gif Hunsa วันนี้เราจะไปที่ไหนกันคะ
ชื่ออะไรอะจำไม่ได้
ไร่สายน้ำภูผา
ใช่แล้วไร่สายน้ำภูผา
เออ
เนี่ยนั่งนั่งรถมาเนี่ยขับรถกันมาเนี่ยท่องมาตลอดทางเลย เอ๊ะชื่ออะไรวะขับรถไปสักพักลืม ชื่ออะไรวะ
<laughs> ชื่อมันยาวอ่ะ
ไม่ใช่ละคือที่เนี่ยที่สวนผึ้งนะครับ ก็จะมีชื่อลานกางเต็นท์ก็จะเป็นสายน้ำหรือภูผาอะไรประมาณเนี้ยเยอะมากเลย
คล้ายๆ อืม คล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันบางทีเรามาเราก็สับสนไงเอ๊ะมัน
อืม
ชื่อชื่อไปเอาชื่ออีกร้านหนึ่งไปบอกอีกร้านหนึ่งก็เลยเป็นชื่อใหม่อะไรนี่มันก็เลยแบบงงๆไงเออก็ต้องท่องจำกันนิดหนึ่งนะครับ บางทีกางเต็นท์เสร็จนะครับ ยังจำชื่อไม่ได้เลย <laughs> ก็สรุปวันนี้เรามาที่ไร่สายน้ำภูผานะครับ กับวันที่ฝนพรำนะ
อืม
ก็คือช่วงเนี้ยฝนตกติดต่อกันหลายวันมากเลย แต่ว่าเราก็ดันทุรังมานะ <laughs> ว่า ใจรักนะรักรักอยากจะมา ไม่ได้มากางเต็นท์กันประมาณเดือนหนึ่งนะ
อืม
เราก็ อดอดใจไม่ไหว ยังไงก็ต้องมาแหละครับ เพราะมันเป็นช่วงวันหยุดยาวด้วย นะครับ วันนี้ เช็คไปที่ลานแล้ว มีเราเข้าไปแค่ กลุ่มเดียวแต่ว่า
กลุ่มเดียว
ก็จะมีพี่ๆที่เขากางเต็นท์กันอยู่ก่อนหน้าเราแล้ว
อืม ตั้งแต่เมื่อคืน
นะครับ ใช่ โอเค น่าจะถึงทางเลี้ยวแล้วกิ๊บ
โอเคค่ะ เราไปดูทางเข้ากัน อืม
นี่เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายด้านหน้านี้นะครับ ถ้าเราวิ่งออกจากอำเภอสวนผึ้งมานะ ก็จะมีป้ายบอกทางเนี่ย เลี้ยวลงไปเลย เห็นไหม ป้ายจะมีลานกางเต็นท์อยู่เยอะแยะมากมายเลย
โอ้
อ่า ก็เป็นเส้นทางเดียวกันกับที่เราไปกางเต็นท์กันที่ The Nature Camp นะครับ อ่ะลงไปเรื่อยๆปั๊บเลี้ยวไปเลี้ยวไป ตามเส้นทางไป ก็จะผ่านกับ ป่าเขานะ
อ่าความเขียวชอุ่มสองข้างทาง
ใช่ ก็จุดที่เราไปก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ริมน้ำนะครับ ก็อยู่ท่ามกลางป่าเขา เขา เรียกว่าอะไรนะ ลานลับในป่าลึกเนี่ย
เหรอ
เออ ใช่ เดี๋ยวเรา ไปกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ชมเส้นทางไปด้วยกัน เพราะว่า เราก็ไม่เคยมานะครับ ก็จะให้ชมไปพร้อมๆกัน ใกล้ถึงละ เห็นไหมเมื่อกี้ใส่ทางคุณเขาเลี้ยวขวาใช่ปะ
อืม
ก็ซอยด้านหน้านะก็จะมีลานกางเต็นท์เยอะเลยนะ ถ้าเราไปเนี่ยเลี้ยวขวานี่นะซ่อยเนี้ย
นี
ก็จะมีสายทานขุนเขาเดอะเนเจอร์แคมป์โอ้โหเยอะแยะเลยในเนี้ยแต่เราจะเลยไปก่อนนะครับนี่
สายทานขุนเขา อืม อ๋อ
ก็ใช่ไหม
ไล่หลงรักเขา
สุดซอยปะ
สุดซอย
สุดซอย ซอยนี้ไหมลายโอ้หลาย
โห
ลานมากเลย
หลายลานอยู่
ไม่ ไม่เห็นมีไป
เฮ้ย
<laughs> ลองอีกแล้ว
เอ๊ะ ใช่ไหม
ถูกไหมถูกไหมลองเข้าไปดูก่อน เขาบอกสุดซอยนะครับสุดซอย
ใช่ใช่เขาบอกว่าไล่สุดท้ายใช่ไหม
ซอยสุดท้าย
อืม โอ้ยนี่เขากลับกันเหรอ
นี่เขาคงกลับกันก็คงมาแต่เมื่อวานนะ
ทำไมรีบกลับอ่ะ
เอาเขาก็ไปอีกที่ยังไง
อ้าวเหรอ
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมคงใช่แหละนะ อ๋อมีสะพานเหรอ
มีสะพานน้ำบวบด้วย
อืม
นี่เราจะลอดสะพาน
อ๋อเราลอดใต้สะพาน
โอเคปั๊บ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 
เส้นทางก็ ประมาณนี้นะรถ รถเล็กรถเก๋งอะไรน่าจะมาได้ไม่มีปัญหาเลย
จะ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 
นะ
โอ้โหหันษาจริง
<laughs> เส้นทางดูดิมีลานกางเต็นท์ด้วยดูดิเรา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 มองหาลานของเราสิ
ๆอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไล่สายน้ำแคมป์เนี่ย
มีไหม มีสายน้ำภูผาไหม
เออไล่กลางเขาริมแคมป์อ่ะเดี๋ยวนะ มันเป็นมิติใหม่มากเลยนะที่เข้ามาที่นี่
อืม ก็เขาถึงบอกว่า
ทางแคบระวังรถสูง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลานลับในป่าลึกไง
โอ้โหทุกคนไล่สายน้ำภูผาแคมป์เจอแล้วทุกคนนี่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 ป้าย
เออนี่ไงป้ายเห็นแล้ว อ่ะป้ายป้าย
ป้ายอันน้อยนิดได้ไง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 เห็นป่ะไล่สายน้ำภูผาแคมป์
เพราะว่าเราปักหมุดมาที่นี่เนี่ยมันจะไปอยู่แค่ตรงปากทางเข้านะครับ
ทางเข้าใช่
แต่ไม่ได้เข้ามาถึงนี้นะครับก็ขับตามเรามาเรื่อยๆนะครับเส้นทางก็จะประมาณนี้รถเก๋งก็น่าจะมาได้แต่ค่อยๆเข้ามานะ
หยอดนิดนึง
หยอดนิดนึงนะ
ว้าว สุดยอดเลย อ่ะ นี่ไง ไล่ ไล่กลางเขาริมน้ำก็มี
โอ้โหหลายหลายลาน
หลายลานอยู่ ไล่สายน้ำภูผาอ๋อก็จะมีป้ายเล็กๆติดบอกเนาะ
ติดบอกตลอดทางนะ
อืมตลอดทาง
จะถึงยังเนี่ย ถึงยังใช่ไหม ลาน
นี่ไงสายน้ำภูผาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลยครับนี่จะถึงแล้ว เฮ้ยมีตัวแย้ด้วย
เออคือ
ก็จะเป็น
ฟาส
ไร่มันสำปะหลังสองข้างทาง นี่ไงไร่อยู่ข้างล่างเนี่ย ตรงไปเลย มีลานข้างบนด้วยเห็นไหมลานสนามหญ้าสวยๆ
อืม
แต่เราไม่กางนะจะไปกางข้างล่างโอ้รถหลายคันเหมือนกันนะเนี่ย นี่มีดอกไม้ด้วยเห็นไหมกิ๊บ
อืม
จะเหลือให้เราไหม ลาน
อ้าย
ข้างล่าง ต้องเข้าไปข้างล่างเหรอนี่ไงเลี้ยวขวา
คือยังไงอ่ะ
เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ
โอ้ยอย่าบอกนะว่าต้องเข็นรถลงไปลึกเลย
เดี๋ยวลงไปติดต่อกางเต็นท์กันก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้พี่จะอยู่กับเต็นท์นี้ครับ
ครับ
เพราะเพราะเขาจะอยู่ต่ออีกคืนหนึ่ง
อ๋อ
นี่ห้องน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับห้องน้ำ
อันนี้คือห้องน้ำนะลงจากลานจอดรถมา
ห้องน้ำมีสามห้องยังไม่เสร็จนะพี่เพิ่งจะเปิดได้สองเดือนกว่า
อ๋อครับ โอ้ทางนู้น
ใช่ครับ
สวยสวยสวย
ก็เดี๋ยวก็ดู
ไม่มีใครเข้าเพิ่มนะพี่นะ
ไม่มีแล้วครับพี่เลือกได้เลยครับว่าจะเอาตรงไหน
โอ้นั่นไง
ใส่เพิ่มที่ไหน
เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมีบินไปเก็บ
เดี๋ยวเราไปเลือกลานกางเต็นท์กันข้างล่าง
ให้ลูกค้ากลางแบบ
เห็นไหม
เล่นน้ำแบบสบายใจหน่อย
สวยๆเลยด้านล่างว่าแต่จะลงไปยังไง ไป ลงทางไหนครับ
ก็ลงทางนี้ หรือลงทางนู้นก็ได้
ทางไหนใกล้
<laughs> มันก็เหมือนกัน
แต่ผมขออนุญาตถ่ายพี่นะ
ได้ครับได้ครับ เพราะทางนี้เราเราเอารถลงมาได้เอาลงของ
อ๋อคือ
ตอนใช่ครับ
ตรงเนี้ย คือ ตรงทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้แล้วเราก็ขับรถลงไปนี้ลงของได้
ใช่ครับ ครับรถลงได้เลย
ได้ใช่ถึงตรงไหนอะ
อ่า
ก็ข้างล่างเลยใช่ไหม
ลงล่างเลยครับ คือเอาไปลงของข้างล่างแล้วก็พอพอลงของเสร็จก็เอาขึ้นไปจอดข้างบนตรงชั้นนะ ใช่ได้ครับ
เหมาะเลยเหมาะเลย
อ๋อได้พี่
อ่ากิ๊บเดินระวังนะมันลื่น
มันลื่นนะพี่ มันรถรถที่ขับขวางนี่
ขับสอง
เพราะผมกลัวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นไง นั่นไงบอกแล้วว่าระวัง
ใจเย็นใจ
<laughs> ยังมาไม่ถึงไหนเลย
เพราะตรงนี้ผมจะเทปูนอยู่พี่ ให้รถลงได้มันลื่น
นี่เป็นไงละลาน
มันชัน
อย่างดีเลย
ก็จะประมาณนี้คือรถจอดได้ ถึง
นี่ไงลานที่เราจะมากางเต็นท์กัน ก็อยู่ประมาณ
ตอนนี้กำลังว่าง
ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาไปอยู่กันเมื่อคืนนะ
อ่าอันนี้
ตรงนี้ได้ไหมอะ
อันนี้เขาจะออกแล้ว
อ๋อเจ้าออกแล้วใช่ไหมอ๋อ
อ่า
อ๋อแล้วเราเอาตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ก็คือเขาอยู่เขาอยู่ต่อ
อันนี้อันนี้ตรงแค่อยู่ต่อ
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ย
ตรง
นี่ยัง
ได้ครับ
ข้างล่างได้เหรอ
<laughs> ได้
ได้ครับ
น้ำไม่มาเหรอ
ไม่มาไม่มาพี่ก็บอกไม่มา
ไม่มาพี่ รับประกันได้เลยฝนตกก็ไม่มาครับ
ไม่ต้องกลัวพี่ ฝนตกไม่มาพี่ก็บอกเป็นไงเมื่อกี้ไปจับกบเหรอ่ะ
เจ็บ เว้ย
ไป
สไลเดอร์
ไม่เจ็บมาถึงแล้ว
<laughs> ก็พี่เขาก็พาแนะนำสถานที่นะ
เอาแค่ไหน อ๋อ
เดี๋ยวคงประมาณตรงนี้นะครับพี่ ตรงนี้
แล้วแล้ว
ได้เดี๋ยวเราปักสมองลงได้ด้วย
ได้ต่อได้เดี๋ยว
โอ้ยมันก็ร่มดีอ่ะ
ร่มดีร่มดี
ลบ ลบทั้งวันพี่เพราะต้นไม้ใหญ่มันเยอะฝนตกก็มันก็มันตกมันลงไปปล่อยเม็ด
อืม
คือมันไม่ลงจาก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 อย่างนี้เลยพี่
ไม่ใช่หรอกผมกลัวน้ำป่า
ไม่มาพี่ตกวันไปคืนนึงน้ำที่ขึ้นมาขึ้น
อืม อ๋อ
อืม แล้วถ้าถ้ายังไงมาก็ต้องมีคนอยู่ไหมคะแถวนี้
ก็มีผมอยู่กับพี่ตลอด
อืม
อ๋อ
มันก็อยู่กับพี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
หาพักพวกย้ายของ
ยังไงมาก็ต้องติดนี้ก่อน
นี่นี่เขาเขายังไม่กลัวเลยกิ๊บเขายังไม่กลัวเลยเราจะกลัวอะไรเออ
อ๋อ
โอเค
ไหนเอาตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ อ่ะเดี๋ยว เราไป
เอาถอยรถมาเหรอ
ถอยรถลงมา
เดี๋ยว
แล้วก็ขนของลง
พี่ถอยได้ไหมถ้าจะถอยได้เดี๋ยวผมถอยให้
ได้ได้ครับ
อ๋อโอเคพี่พี่ถอย
ไป
ขึ้นทางมันชันมากเลยค่ะทุกคนที่สถานที่จริง <laughs> ทางมันชันมาก
ได้ตรงนี้
อ๋อ เอาหน้าลงไม่ได้ด้วยนะคะต้องเอาข้างหลังลง ต้องถอยหลังลงเท่านั้นอ๋อ
ยาวเลยพี่
โอเค
ยาวเลย
โอ้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทุกคน
ผมใส่ดีแล้ว
<laughs>
คือเราก็ขนของจากรถนะครับทางนี้แล้วก็ลงมาทางนี้ แล้วก็มายังจุดที่เราจะกางเต็นท์ก็คือตรงจุดนี้ครับก็ลงของเสร็จเรียบร้อยก็เหลือแต่กางเต็นท์กันนะฮะ ก็คงจะเป็นบริเวณนี้แหละนะครับ ติดน้ำดีนะครับแล้วก็มีต้นนี้ด้วย สวยๆนะครับกับบรรยากาศที่ร่มรื่นแล้วก็มีสายน้ำ ที่ไหลผ่านหน้าเต็นท์ของเรา นี่บริเวณนี้ แล้วเราก็จะกางเต็นท์กันบริเวณนี้ครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันนะ
เรื่องของหมูกระทะแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการกางเต็นท์เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้เป็นไงล่ะบรรยากาศตรงนี้กับเสียงน้ำไหลอย่างแรงเลยนะน้ำเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ย เย็นมากเลย <laughs> น้ำเย็น กับเต็นท์ของเราบรรยากาศตรงนี้ นู่นจะมีน้องๆเล่นน้ำอยู่ทางด้านนู้นนะครับล่องห่วงยาง
เออแต่ทีนี้ร้องของอย่างได้ด้วย
เรา เขามีห่วงยางให้ให้ด้วยนะนี่ห่วงยาง
เออ
ก็เขามาให้เราแหละแต่ว่าเรายังไม่ได้เล่นน้ำกันนะครับเดินเล่นก่อน
เออ
นะกับบรรยากาศที่หน้าเต็นท์ของเราใช่เมื่อกี้ก็มีเรือคายักผ่านมาเยอะแยะเลยนะ
ล่องได้เลยอ่ะ ใช่
นี่ หันไปหันไปหันไปทางด้านนี้ นี่ชิงช้ายังเยอะเมื่อกี้ไปนั่งเล่นมาแล้ว
สวยอ่ะ
<laughs> เข้ากับบรรยากาศเลยนะดูต้นไม้สิเป็นเป็นอุโมงค์อ่ะเออสวยมากสวยมาก ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนไปดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าเป็นยังไง อ่าตรงนี้เมื่อกี้มีที่กางเต็นท์อยู่ตรงนี้ก็เขาก็ออกไปแล้วแหละเมื่อกี้เองนะเดี๋ยวเราก็ไปเดินดูบรรยากาศกัน ทางด้านบนนะครับ ผมก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลอย่างฟินอ่ะ นี่ก็อีกเป็นร้านหนึ่งนะนี่ตรงนี้เหมาะมากเลย ขึ้นมา ได้ครับผม นี่ ก็อยู่ติดลำน้ำเหมือนกันนะครับก็จะเป็นลาน step หนึ่ง step สอง step สาม ไล่ไปเรื่อยๆนะ นี่ ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่กางเต็นท์ทั้งหมดเลยก็จะมีชั้นล่างสุดนะครับ ชั้นที่สอง ชั้นที่สามชั้นที่สี่ชั้นที่ห้าขึ้นไปด้านบนนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นกัน ไปเดี๋ยวเดินไปข้างบนดิดีกว่า ข้างหลัง นี่ก็กางเต็นท์ได้นะครับ นี่ก็จะมีทาง
กางเต็นท์ได้หลายชั้น
ทางขึ้นนะ เนี่ยเมื่อกี้เราเอารถมาจอดทางด้านนี้นะครับเนี่ยพอดีพี่เขาเอารถเข้ามาเราก็เลยขยับ ขึ้นไปทางด้านบนนะครับ ก็จะมีเต็นท์มาเพิ่ม คือหลังตรงนู้นตรงที่รถจอดอยู่นะครับตรงนี้ จะเป็นเต็นท์ที่อยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นะครับเขาก็อยู่อีกคืนหนึ่งนะ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นเต็นท์เราติดน้ำเลยเห็นไหม ยังสวยนะครับเนี่ย นี่กับบรรยากาศที่ร่มรื่นมากติดน้ำนะครับ ลานลับในป่าลึก <laughs> ไป ขึ้นไปด้านบนกัน นี่เราก็จอดไว้นี่แหละครับวันนี้ไม่มีใครมากางเต็นท์นะที่เขาให้จอดได้นะ นี่ก็จะเป็นลานสนามหญ้านะ ไปพี่จิ๊บ เดินทันไหม
วันลื่นไง
ฮะ
วันลื่น
เรื่องไงรองเท้าเปียกน้ำเมื่อกี้ลงน้ำกัน เป็นไงเราบรรยากาศข้างล่างยังสวยนะ
คือร่มรื่นทั้งวันเลย
<laughs> ใช่คือวันนี้มันเหมือนกับว่าฝนจะตก
ไม่
แต่ไม่ตกนะ
อืม
ดูเมฆก็ นะครึ้มๆแต่ฝนไม่มาดีแล้วล่ะ
เมื่อกี้จะชวนขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ได้แต่ลงไม่ได้ขึ้นได้
ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ ไป อ่าอันนี้ก็จะเป็นลานด้านบนนะ นี่มุมนู้นก็จะเป็นลานเช่นกันก็จะมีนี่กิ๊บ แคร่ไม้ไผ่นะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกางเต็นท์บนแคร่ไม้ไผ่ก็จะมีแคร่ไม้ไผ่ไว้บริการเช่นกันนะครับ
อืมเฮ้ยร่องนี้ก็สวยนะจริงๆนะ
นะ ไหน สวยๆอันนี้เหรอแคร่
แค่ร่องช่องเนี้ย อืมนั่งเล่นข้างหน้าแล้วเต็นท์ข้างหลัง
อ๋อแคร่ใช่ใช่สวยมาก แล้วก็นี่เต็นท์เราอยู่ด้านล่างนะครับนู่นสวยเหมือนกัน ก็จะเป็นลานลานลานหินอะนะ ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศจุดอื่นกัน ไปดูห้องน้ำดีกว่า ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำนะครับทางด้านนี้นะ ทางขึ้นก็จะเป็น บันไดดินนะครับ นี่ ขึ้นไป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  นี่ ทางด้านนี้ก็จะเป็นจุดล้างจานนะครับก็จะมีถังขยะนะครับก็ล้างจานทางด้านนี้นะเรามีถังน้ำนะครับถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำนะครับก็จะเป็นทั้งห้องน้ำแล้วก็ห้องสุขาในตัวนะครับนะเรามาดูห้องแรกกัน ห้องแรกก็จะเป็นอ่า นี่ มีฝักบัวแล้วก็มีที่แขวนผ้านะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ก็จะเป็นแบบนั่งลาดเออนั่งยองนะครับตัวนี้ อ่ามาดูห้องถัดไปนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีฝักบัวที่แขวนผ้านะครับ นะ ทั้งหมดสามห้องนะครับถัดออกมาก็จะเป็น อ่างล้างหน้านะครับหรือล้างมือประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินไปชม จุดอื่นกันต่อนะครับ โอ้โหลื่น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 มากทางก็ชันนิดหนึ่งนะครับ
ต้องทานเลย
เมื่อกี้เห็นรถเก๋งขึ้นด้วยนะเออเขาเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างคันนู้นก็รถเก๋งนะอ่าที่เขาจอดด้านด้านนู้นอ่ะ
อืม
เออเมื่อกี้ก็มีขึ้นมาคันหนึ่งขึ้นได้อ่ะ
แต่ต้องใช้แรงนิดนึงนะ
ส่งนิดหนึ่งส่งนิดหนึ่งแต่ก็ขึ้นได้ครับขึ้นสบาย เดี๋ยวเรากลับไปที่เต็นท์กัน ก็จะมีจุดเชื่อมต่อปลั๊กไฟให้เราด้วยนะ ทางตรงนี้เลยนะใกล้ๆเต็นท์เราเลย เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็ใช่นะ จุดเชื่อมต่อปลั๊กไฟนะครับ นี่แล้วก็จะมีหลอดไฟด้วย นี่เราก็เชื่อม ปลั๊กไฟไปที่เต็นท์ของเรานะนี่นะครับ นี่สายก็จะลากไปที่เต็นท์นะ เดี๋ยวปิดก่อน อ่าที่นี่มี Wi-Fi ให้ใช้ด้วยนะครับ ก็จะมีรหัสนะครับ ติดไปที่ นี่โคนต้นไม้นะทางด้านนู้นนะครับ นี่ก็เดี๋ยวพามาดูป้ายนี้ก่อน ก็จะเป็นกฎกติกาของการอ่ามากางเต็นท์อยู่ที่นี่นะครับ ก็โดยทั่วไปนะครับ เรามากางเต็นท์ด้วยกัน ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีถังขยะนะครับ ไว้บริการเป็นจุดๆนะครับ นี่สามารถที่จะเอาขยะมาทิ้งได้ด้วยนะครับ นี่บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นนะ เรามาอยู่ลานล่างนะ ก็จะติด ลำธารนะครับ เขาเรียกว่าลำภาชี นะ เนี่ยต้นเนี้ยต้นอะไรไม่รู้ แต่ว่าเห็นขึ้นหลายที่เลย มันสวยมากเลย นี่มุมนี้ยังสวย เห็นไหม อืม อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เดินไปทางไหนก็สวยทุกมุมนะครับ ข้างๆก็จะเป็นลานกางเต็นท์อีกลานกางเต็นท์หนึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเรียกลานกางเต็นท์อะไร นะครับ สำหรับที่นี่นะ ก็จะมีบริการนี่ด้วย ล่องแก่งนะครับ เอ ที วี แล้วก็เพนบอลด้วยนะครับ สามารถที่จะติดต่อ ได้ที่นี่เลยนะครับ
พริกมีอะไร
นี่เขามาก่อไฟถึงถึงหน้าเต็นท์เลย
ให้ให้ ให้มันฟรีไม่พอยังมาต่อตัง
ใช่ใช่ครับ
เออเอามันมาให้เราฟรีให้เราย่าง เราบอกไม่มีเตาก็เอาเตามาให้เลย
บริการทุก
บริการเป็นกันเองมาก
ที่
ดุจญาติมิตรเลยอ่ะ
ใช่ ทุกทุกคนมาที่นี่จะ บริการจะเหมือนกันหมดทุกคนครับพี่
แนะนำเลยนะ แนะนำ
ใช่
ต้องรีบมานะครับ
ก่อนที่จะแบบจะดังพูแตกแล้วไม่มีที่ให้มากาง
เออใช่ เดี๋ยวต้องจองข้ามปีกันนะไม่ใช่อะไร
ใช่
เออ
โอ้แต่แต่อันนี้ก็จองข้ามเดือนกันมาแล้วครับ
อืม
คืออาทิตย์เนี้ยจะไม่ค่อยเยอะพี่แต่อาทิตย์ยี่ยี่แปดยี่เก้า
เจ้าเยอะ
เยอะ
อาทิตย์ที่สิ้นเดือน
เออ
อืม
ทางนี้
นะแต่บรรยากาศนะครับ โอ้โห คิดว่าหมอก โอ้โห นู่น <laughs> บรรยากาศยังดี เห็นไหม แนะนำเลย ต้องมาให้ได้นะครับ ช่วงนี้ เห็นไหม อย่างที่เรามาก็เป็นวันหยุดนะ แต่ว่าเนี่ยเต็นท์ อืม น้องก็มา จุดไฟให้เรา เอามันมาให้เราเผา มันที่นี่ปลูกเองนะครับ เป็นมันญี่ปุ่นนะครับ ก็ลองให้เรามาเผาดูครับ ถ้าติดใจก็ซื้อกลับบ้านได้นะครับ ที่นี่มีมีมันไว้ขาย ราคาไม่แพงนะ มันญี่ปุ่นแท้ๆเลย เดี๋ยวเรา ตอนเย็นนะครับ มีเมนูเพิ่มก็คือ เราจะเผามันกันนะครับ ที่หน้าเต็นท์เราเลย <laughs> โอ้โหน้องบริการดีมาก
ข้ามฝั่งไหนคะเนี่ย
นี่มันเผาเป็นไงอ่ะโอ้โห หอมมากเลยเนี่ย นี่เราปิ้งไข่เลยนะ สุกแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวแต่ว่ายังไม่กิน เรากินนี้ก่อน เมนูหมูกระทะ สุกยังกินได้ยัง
ยังเลย
ไฟมันไม่แรงหรือว่าไฟดับไปแล้ว
ได้ไหม เฮ้ยไฟดับ
ฮะ
ไฟมันออกอ่ะ
อืมโอเคใช้ได้อยู่ ก็ เมื่อกี้มันยังควันขโมงอยู่เลยควันหายแล้ว
ให้เพื่อนๆกินด้วยกัน
นี่สุกยังอ่ะ
ฮะใกล้แล้วแหละ
ไกลแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> เราจะโชว์ทำไมเนี่ย <laughs> โยโย่โยโย่เดี๋ยวรอให้มันเหลืองสักหน่อยค่อยกินนะ
เหรอโอเค
โอเคเดี๋ยวอย่างนี้เราไปกินหมูกระทะกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆมากินด้วยกันนะ
เนี่ย
นี่ก็จะได้ยินเสียงลำธารน้ำไหลอยู่ทางด้านหลังนะครับ
เรากินแบบ
นี
ติดอะไรนะติดขอบ
่เป็นไงล่ะ
ขอบทิศติด
นี่ติดลำธารเลยแต่มืดมองไม่เห็นแล้วนะครับ
ลำธาร
ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงค่ำของเรา นะนี่ก็จะเป็นที่เต็นท์ข้างๆนะ กำลังทำอาหารเย็นอยู่แล้วก็ทางลานก็จะมีนี่ครับไฟนะครับเปิด เปิดไว้ทั่วลานเลยนะครับแล้วก็ เต็นท์ของเราอ้าวนั่งใต้ทับนะครับนั่งเก็บบรรยากาศ แล้วก็กินหมูกระทะไปด้วย บอกเลยว่าเด็ดมากที่นี่แนะนำเลยนะครับ สุกยางสุกยางหิวแล้วเนี่ย
นะ
สุกยาง
ยัง
ยางใช่ไหมอุ้ยมี
รออีกนิดนึง
มีเพื่อนมาหาด้วยแมงเต็มเลยสงสัยจะได้ปิดไฟ
รอ อ๋อไม่ใช่ต้องเอาไปไว้ตรงเออปิดตรงนี้
อืมนู่นข้างบนเต็มเลย โอเคเดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันก่อนนะครับ
อืม อุ้ย ตะเกียบเรดาร์
ชิ้นใหญ่เลยนะ
ไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจ
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับหลังจากที่เรากินหมูกระทะเสร็จ
อืม
ก็ขึ้นไปอาบน้ำที่ด้านบนทางนู้น โน่นห้องน้ำอยู่ด้านบนนู้นนะครับไกลๆหน่อยแต่ว่า เราก็แลกกับบรรยากาศนะครับมันตรงนี้คือติดน้ำ
ติดน้ำ
ติดน้ำก็จะได้เราได้วิวแล้วก็
อืม
ได้บรรยากาศแล้วก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลแบบนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะได้ยินเหมือนพวกเราหรือเปล่านะครับ
อืม
ตอนนี้จะเห็นได้ว่านี่เรากางเต็นท์แยก กับ tarp นะฮะปกติ เราจะกางเต็นท์ทางด้านหลังนะ
อืม
วันนี้เราเอาเต็นท์ไปไว้ข้างๆทางนี้ ข้างๆเลยนะครับ
เพราะว่า
<chuckles> นู่นเลย
เพราะว่าอย่างนี้ วันนี้ที่เราเข้ามาที่ลานนะครับ ก็จะมีเต็นท์ทั้งหมดสามหลังก็รวมถึงของเราด้วย เราก็เลยอ่าขอทางเจ้าของลาน
อืม
นะครับกางเต็นท์ด้านข้างเขาก็ไม่มีปัญหานะ เพราะว่า ไม่มีลูกค้าเข้ามาเพิ่มนะครับแต่สำหรับวันอื่นก็
อืม
ถ้าพื้นที่จำกัดก็ต้อง
ไว้ด้านหลัง
ขยับ นะขยับนิดนึงนะครับ ก็ไม่ใช่สำหรับแค่ที่นี่ที่เดียวนะครับสำหรับที่อื่นด้วย
อืม อืม
นะครับ ก็แบ่งปันพื้นที่ให้เพื่อนๆข้างเต็นท์กัน <laughs> นะครับ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัดพอสมควรเนาะ
<chuckles> อืม
เพราะว่าใครๆมาก็อยากจะติดน้ำกันทั้งนั้นแหละ เพราะว่าจะได้บรรยากาศที่โอ้โหสัมผัสได้ถึง ธรรมชาตินะ
อืม
ที่นี่ ไร่
สายธารภูผา ใช่ไหม
ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ลืมชื่ออะไรวะ <laughs> ชื่อว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ
ชื่อว่า ไร่อะไร
ไร่สายน้ำภูผา
ไร่สายน้ำภูผา
เดี๋ยวเอาใหม่
นะ
สายน้ำภูผา
ไร่สายน้ำภูผานะนี่พรุ่งนี้จะกลับแล้วยังจำชื่อลานกางเต็นท์ไม่ได้
มัน มัน มันสับสนกับภูผาหลายภูผาแถวนี้
เออมันจะมีภูผามีสายธารอะไรมันจะวนๆอยู่แบบนี้แหละนะ <laughs> เดี๋ยวตื่นเช้ามาก็ลืม <laughs> ไม่ต้องนะเดินเข้าเต็นท์ก็ลืมแล้ว <laughs> เออ เราหัวเราะซะดังเลย <laughs> เพื่อนข้างเต็นท์เขาปิดไฟนอนแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะตื่นมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราก็จะต้อง
อืม
ขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ
ค่ะ
นะตอนนี้อากาศก็กำลังดีเลยเย็นๆ
อืม
สบายๆไม่ร้อนมากไม่หนาวมากเกินไปนะ
อืม
โอเคครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
บรรยากาศดีมาก โอ้ <laughs> สภาพยับเยินมาก
<giggles> เหงื่อ เหงื่อ
เหงื่อท่วมเลย
<chuckles>
ก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารเช้ากันเสร็จนะครับ ก็เก็บเต็นท์เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันต่อนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเรามาสรุปบรรยากาศที่นี่ส่งท้ายนิดหนึ่งนะครับ ที่นี่ไร่สายน้ำภูผาอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
ค่ะ
อัตราค่ากางเต็นท์อยู่กันคนที่
ท่านละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อท่านต่อคืนนะคะ แล้วก็เด็กอายุต่ำกว่า สิบ ขวบไม่คิดค่าบริการ หรือผู้สูงอายุที่อายุเกิน เจ็ดสิบ ไปแล้วก็ไม่คิดค่าบริการค่ะ
ครับเข้าฟรีนะครับ
เข้าฟรี
แล้วก็ เพื่อนๆท่านใดไม่มีเต็นท์มาที่นี่ก็มีเต็นท์ไว้บริการนะครับ
อืม อืม
ก็ติดต่อผ่านเพจมาก็ได้นะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีสัตว์เลี้ยงอ่าเอาเข้าได้นะครับ
สัตว์เลี้ยง อืม
แต่ก็ดูแลนิดนึงนะครับสำหรับ สัญญาณโทรศัพท์มีไหมพี่กิฟต์
สัญญาณโทรศัพท์ อ่า ไม่มีนะคะ มีแต่ เอ ไอ เอส แต่ว่าต้องขึ้นไป
ด้านบนนู่นด้านบนนู่นข้างหลังนะครับ
ด้านบนนะคะ อืม ถ้าข้างล่างก็จะเป็นสัญญาณ Wi-Fi ห้าจีแท
สัญญาณ Wi-Fi
ใช้เนาะ
ใช่มี
อืม รหัส
รหัสติดตามต้นไม้นะครับเนี่ยข้างหลังก็จะมีป้ายบอก
อืม
แล้วก็ ปลั๊กไฟนะครับด้านหลัง
มีหลายจุดเนาะ
มีหลายจุดให้เราพ่วงใช้นะฮะเอาปลั๊กมาเองนะครับ
อืม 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 ๆ
ก็แนะนำนะครับสำหรับที่นี่ เรายังไม่อยากกลับนะเดี๋ยว
อืม บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศ
คือบรรยากาศดีตั้งแต่เช้าจดเย็นเลย เอาง่ายๆ
ใช่เพราะอยู่ด้านล่างเนี่ย
มีร่มเงาตลอด
จะเป็นร่มไม้ตลอดนะฮะ
อืม
ถ้ามีโอกาสเราคงจะกลับมาซ้ำนะครับที่นี่นะ
อืม
แต่สำหรับวันนี้เราคงต้องเดินทางก่อนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวคงจะต้องขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ